อ่ะเริ่มต้นพี่แป๊ะ
ครับ
เห็นบอกว่ามีกิจกรรมเดินวิ่งใช่ไหมฮะ
เริ่มต้นวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกบรรดาคนที่ชอบวิ่งกันหน่อย
ครับ ครับ
นะครับไม่ต้องวิ่งอย่างเดียวเดินก็ได้
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าทางสมาคมทหารผ่านศึกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับมณฑลทหารบกที่12คุณบรรจงคุณช่วยทำมาหากินหน่อยนะครับ
ครับผม
อ้าวนี่นะครับ คือหมายความว่าสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับมณฑลทหารบกที่12ขอเชิญร่วมเดินวิ่งการกุศลผ่านศึกมินิมาราธอนครั้งที่1เพื่อจัดหารายได้สมทบทุนโครงการสวัสดิการช่วยเหลือทหารผ่านศึกในพื้นที่3จังหวัด พันเอกพิเศษวิเชียรมาลสินตัวแทนสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดปราจีนบุรีฝากมาเชิญชวนนะฮะท่านผู้ชมนะครับนักวิ่งที่สนใจสมัครได้เลยนะครับร่วมงานเนี่ยงานวิ่งจะมีในวันอาทิตย์ที่11กุมภาพันธ์ปี67นะครับปีนี้แหละนะครับเวลาตั้งแต่ 4:30 ที่อนุสาวรีย์วีระไทยมณฑลทหารบกที่12ค่ายจักรพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีรุ่นที่จัดนี่ฟันรัน5กิโลค่าสมัคร450บาทก็แบ่งตามอายุนะครับการแข่งขันมินิมาราธอนใน10กิโลค่าสมัคร550บาทก็แข่งขันตามอายุไปเดินหรือวิ่งเพื่อสุขภาพ3กิโลอันนี้ค่าสมัครเนี่ย350บาทไม่มีการแข่งขันนะครับใครอยากจะเดินก็เดินใครอยากจะวิ่งก็วิ่ง3กิโลนี้รายละเอียดนะครับสมัครสามารถสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ไปวิ่ง .com/western
ครับ
นี่นะฮะดูนะ
อืม
นี่ เวลาไป
ทุกการสมัครคุณหยกได้เสื้อคนละ1ตัว
เป็นอันนี้
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เวลาไปวิ่งเราก็จะต้องมีเสื้อที่แบบสวยๆผ้าดีๆไปวิ่งนะคะ
ครับ
นี่อันนี้ของพี่จงด้านหลังของโยด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะสีเขียว
อ่า อืม
ครับ
นี่นะครับ
ย้ำอีกทีนะครับงานเนี่ยมีวิ่งในวันอาทิตย์ที่11กุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่เวลา
เสื้อวิ่ง
4:30 สมัครสแกนได้เลยนะครับอยู่ที่บริเวณหน้าจอนะฮะหรือเข้าที่เว็บไซต์ไปวิ่ง .com/western
ครับ
ค่ะ
นี่จากสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
อ่ะ